วันนี้ก็กลับมาเป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับของวันที่ 20 มกราคม 2565 นะครับเวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา 9:40 น.นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้นะครับเราก็โดนตลาดทองคำสับขาหลอกนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันดัน rebound ทะลุ 1,825 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะไกลครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์และแน่นอนครับอย่างที่ทุกท่านเห็นครับทองคำก็วิ่งอ้าวเลยนะครับไปทำจุดสูงสุดเนี่ยเมื่อเช้านี้เนี่ยที่ราคา 1,843 เหรียญนะครับตอนนี้ก็ย่อตัวลงมาครับป้วนเปี้ยนที่ราคา 1,840 เหรียญพร้อมค่าเงินบาทที่ 32.92 บาทต่อดอลลาร์นะครับ วันนี้จะเอายังไงต่อดีนะครับมาอัปเดตแนวโน้มทองคำกันเพราะเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย มีชาวเหวจำนวนมากนะครับที่ติดขายเซลล์อยู่นะครับแล้วบางคนก็พอทะลุ 1,825 เหรียญขึ้นมาได้นะครับก็ยัง อัพอึ้งอึ้งอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปไม่ผ่านนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยทองคำก็ลากยาวเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรครับทุกอย่างมันผิดพลาดกันได้นะครับฉะนั้นวันนี้เรามาแก้ไขพอร์ตกันนะครับ ผมขอเริ่มจากตรงนี้นะครับ คือตอนนี้ทองคำมันจะลง ตามธรรมเนียมได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะลงได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับมันอยู่ที่จุดจุดหนึ่งนะครับก็คือจุดที่ราคา 1,835 เหรียญครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,835 เหรียญลงไปได้นะครับก็จะเกิดสัญญาณเทขายระยะสั้นนะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะลงไปป้วนเปี้ยนในระดับราคาประมาณ 1,826 จนถึง 1,828 เหรียญเนี่ยก็ยังมีให้เห็นในกรอบแรกนะครับแล้วก็กรอบที่2เนี่ยก็จะอยู่ที่กรอบราคา 1,818 จนถึง 1,820 เหรียญนะครับซึ่งเป็นกรอบที่2อันนี้คือจุดย่อตัวลงตามธรรมเนียมที่มันสามารถย่อตัวลงมาได้นะครับแต่ทีนี้ ถ้าเกิดมันยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา 1,835 เหรียญล่ะชาวเหวนะครับควรทำยังไงนะครับแนะนำว่าควรเปิดซื้อบายติดมือเอาไว้บ้างบางส่วนนะครับเพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยังไม่หลุดต่ำกว่า 1835 นะครับมันยังไม่มีสัญญาณเทขายนั่นแปลว่าในวันนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นต่อได้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ในคลิปเมื่อวันจันทร์หรือว่าในอาทิตย์ที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ ดีดตัวขึ้นไปนะครับถึงเป้าหมายแรกเนี่ยที่ประมาณ 1,848 จนถึง 1,850 เหรียญได้นะครับนี่คือกรอบแรกที่ทองคำเนี่ยมันจะดีดตัวขึ้นไปถึงนะครับแล้วก็เป้าหมายที่2ครับอยู่ที่ประมาณ 1,858 จนถึง 1,860 เหรียญครับนี่คือเป้าหมายที่2ฟลุกจริงๆครับอาจจะไปสุดได้นะครับจนถึงวันศุกร์เนี่ยถึงประมาณ 1,870 เหรียญเลยนะครับนี่คือเป้าหมายทองคำที่มันจะยังสามารถขึ้นได้ต่ออีกนะครับ ชาวเหวตอนนี้คงต้องรับศึกหนักนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าทองคำมันกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย โอกาสที่ทองคำมันจะขึ้นต่อเนี่ยยังไงมันมีสูงอยู่แล้วแหละนะครับใครที่ติดเหวไว้นะครับควรต้องเปิดซื้อ buy กันพอร์ตแล้วนะครับ บอกไว้เลยว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลาง นะครับที่จะกลายเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งดินได้เนี่ยนะครับมันยังอยู่ที่เดิมเลยก็คือ 1,810 เหรียญ นะครับนี่คือจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยก็ยังอยู่ที่ 1,790 เหรียญครับก็ยังคงเสถียรและก็นิ่งอยู่ตอนนี้นะครับยังไม่มีการเสียสมดุลใดๆนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้ชาวเหวครับท่านคงต้องลุ้นจุดจุดเดียวเลยนะครับก็คือ 1,835 เหรียญครับหลุดลงมาได้นะครับเทรน แรงเทขายระยะสั้นทำงานนะครับก็จะมีการย่อลงตามธรรมเนียมถึงเป้าตามที่บอกเอาไว้นะครับก็คงมีแค่นี้แหละนะครับมาอัปเดตให้แล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมอาจจะกลับเข้ามาใน YouTube อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงก็กดติดตามเอาไว้แล้วกันเดี๋ยวคลิปมาปุ๊บมันจะได้เด้งทันทีนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ